สวัสดีค่ะพ้อกันอีกแล้วจ้ากับน้องเคส
สวัสดีค่ะ สิมาซื้อหยังก่อนลูก
ซื้อเสื้อไปฝากไอ้ตุ้ยจ้า
โอ้ยก็มาซื้อฝากอาเนี่ยฝากแต่ไอ้ตุ้ยเว้ย แม่นบ่พี่น้อง <laughs> เสื้ออิหยัง
ไอ้ตุ้ยซื้อไปฝากแต่ว่าอาน่ะซื้ออยู่ในร้านเลยไป
อ่า
สวัสดีค่ะ
ไอ้ตุ้ยซื้อไปฝากไอ้อาซื้อในร้านอืม
เออมันซื้อตั้งน้ำอยู่นี่
ตอนแรกนึกว่าอันสิบ่ซื้อเด้เห็นเอว่ามันลดราคาก็เลยเออสิเลยจำ
ได้ถุงหนึ่งแล้วไปได้อีกูเด้อบัด
ด คลิปน้องเคสซื้อโทรศัพท์ให้พ่อหรือยังคะ พ่อยังเอให้เสยว่ะ พ่อเคยเห็น
บ่เคยเห็นเฮาไห้จักเที่ย
ค่ะ
บ่เคยเห็นเราไห้จักเที่ย ไปเอ KFC
ส้มๆมาเลย
เรามาที่นี่แล้วค่ะ KFC มาได้นะคะ
ห้าไปห้าไป
ตอนนี้ก็อยู่บิ๊กซี บิ๊กซีอย่างกับบิ๊กซีมุกดาหาร
เนี่ย
ตรงไหนคะบิ๊กซีมุกดาหาร
เดี๋ยวกลับมาจังมาซื้อ KFC บ่ไปก็ได้โรบินสัน
ไม่ไม่สิได้อีกแล้วโอ้
คือถ้าไปกินอะไรเนี่ย
เลิกเบิกเปล่า
กินอยู่ค่ะ
คือบัตรพี่เล่นมาถ่าแล้ว
นี่เด้หนูจอดจอด
อ๋อไกลไกลไกล
มันไกลนะ
ไปกินโอชิเน่เอา
ไม่ฉันได้อีกแล้วบ่
ได้อีกซะนะ
จับขึ้นจับออกด้วย
โอ้ย
เอาคือแจมแต่สีนี่ เลิศ
หาแนวสื่อฝาเอื้ออยู่หันเนี่ย ปวดสุดมัน
หืม
มีความรู้สึกว่าจะได้เสื้ออีกแล้วนะ
ซื้ออยู่มันแพง เขาจะบอกที่ตัวด้วย
เอ้ยเอ๊ ใช่ยังนี่
โอ้ตุยกับใส่เอสนั่นล่ะพุดตุยนะ
แล้วใส่ M
เอ็มบ่ตัวใหญ่
M
มันเอ็ดมันก็สิหาดโพดเด้
อยู่เด้ ใช่ล่ะ
แต่ว่าเรื่องใส่แต่มันก็บ่มีบอก อ๋อนี่เดี๋ยวเห็นแล้ว
โอ้ฮัลโหล เออวันมาหันรับจ้า อยู่บิ๊กซี่
มาไล่ก่อนไล่ใหม่ๆ
บิ๊กซี่ เข้าไปก่อนเลยเดี๋ยวออกไปข้าวเดียวนะ
แล้วตอนนี้ก็สวยอยู่
อืมคือมัน
เอาตัวนี้ก็ได้
หอดแล้ว
เราได้แล้วนะคะหนึ่งตัว นี่ค่ะนี่ เดี๋ยว หนูหาเสื้อแขนยาวก่อนวันนี้
หอดแล้ว
ตั้งขาเลย
เอ้ยเอ้ยอยากได้เสื้อกันยาวใส่ L นี่อยากได้ใส่ L อ่ะ
นี่แหละนี่เรื่องกัน
นี่หนูอยากได้สีนี่ สีนี่มีใส่ L ป่ะจ๊ะ
แล้วคือเด็กหน่อยแล้วคือเด็กหน่อยใส่ ก็ใส่
เหลือไซส์ S กับ M อ้าตายละ ใส่เองไหมคะ
อืม
รถไฟต้องหาจากไปหาลาน
พี่ขาวขาวหมดเลย บ้านเราค่ะ
สีเท่าเลยงาม มาเลือกซอยกันเด้อพี่น้องน้องตุ้ยเลือกน้องเคสตอนนี้ อืมเลือกซอย
เฮ้ยพี่แดง
เอาเลยเอาตามเจ้าของมักเอา
มาสีนี่
สีนี่สีนี่
เอาสีนี่
อืม
ไอ้ตัวนี้ใส่ยังวะ
ของผู้ใดของตุ้ยหรือของหนู
ไอ้ตัวนี้ใส่ยังวะ ถ้าน้องมัก L ถ้า M ใส่แล้วมันเป็นอะไรนะบ่ลูก
เอาเอ็ด
ถ้าสองตัว
สรุปเราได้สีนี้นะคะ สีนี้น้องเคสเลือกไปสองตัวนะคะ ใส่คู่กันนะคะ
เสียตังค์อีกแล้ว
อืม
ถ้าตอนไหนเงินก็เสียสามวันนี้
<laughs> โอ้ยรถไก่เครื่องคุณหนู
ไปสามตัว ถ้าเสียนี่ก็สวยเด้
ลด 70%ตุยตัวมาแฟนเสือมีข้อ
นั่น สีใดเลยงาม สีขาวบ่
สีขาวด้วย ขาว
ลูกค้ารับไซส์ผู้หญิงแทนไหมคะ ไซส์ L มี ค่ะ ใส่ A นะคะ ก็คือไซส์นี้
นี่เดี๋ยวหัวใจสีน้ำเงินเนี่ยพีเคเนี่ยแต่สีน้ำเงิน
มาหนูมา
คุณตังแค่สีข้าวกับน้ำ
ของผู้หญิงจะเหลือ XM
เล็กกับ M เลยลูก
ไม่ใช่ M มันเป็นอร่อย
หืม นี่เด็ก
รู้ใส่รู้สึกได้ M แต่แล้วมันเป็นหลอดมันหักกันแล้วลูก ของผู้ชายน่ะเหลือ L XL
M หมายถึงว่า M หน่อย
ไม่หน่อยใช่
มันเลยมันออกไป
เอาขึ้นตลอดเลยวะ เอ้ยอันนี้ของผู้ชายมีอยู่บ่
สีอื่นด้วยเหรอ
แม่ว่าผู้ชาย
ผู้ชายฟังนี่เดี๋ยวหนู นี่น้องผู้หญิงกัน
ใส่เป็น S แทนได้ไหมคะ แต่ว่าเป็น S ชายมันก็จะไม่เข้ารูป ลองสวมดูก็ได้ เป็น S ชาย หรือถ้าอีกตัวหนึ่งอาจจะเป็นไซส์ XL ถ้าเราจะเอา XL ไปเลยนะ
โอ้กะสิใหญ่โพดหนู
เอาใส่หนูมักใส่ตัวใหญ่ๆอย่างเงี้ย
กับตัวใหญ่อยู่ใส่ผู้ชายก็องค์ลงนี่แหละแต่ตัวที่เพิ่นเอามาว่าหั่น
เออหนูมักใส่ตัวใหญ่ๆสิได้บ่จ้ะ
โอ้ สามักลำลาม
ตอนนั้น L ใส่เองนะคะ เออคนใส่ใส่ ใส่ใส่ตัวนี้แหละ นี่คือมักใส่แต่ข้างหน้าจะสิ ถ้าตัวนี้อะไรบุ
ผู้ใดซื้อให้น้องเคสก็อย่าเบิ่งหุ่นนางนะพี่น้องซื้อใหญ่ๆมาโลดแฮงใหญ่นะแฮงมัก <laughs>
ตัวนี้
ใส่องค์โรงเด้อเพิ่น
ข้างในนี่ผู้ชายข้างล่างผู้หญิง อันนี้ใส่เองนะคะ มันเป็นไซส์ไหน นี่เอ็มถูกกว่าตอน เขาตะเปียเงินมาบดจำมานี่
<laughs> สรุปได้จักตัวคะ
ห้าตัวค่ะ
ห้าตัวห้าคู่นะพี่น้อง เสื้อคู่เพิ่น หาคู่
หาคู่นั่นแหละ
หาคู่
สองคู่หาตัว
ห้าตัวโอ้ย
เราจะขาด KFC ไม่ได้นะ
เอ้ยซื้อ KFC
แต่ถ้าหนูไปซื้อ KFC ได้ละเงินมัน
เออ20จ่ายไป
เอาเลือก
ตอนนี้รอสินค้าก่อนนะคะปัญหาใส่อยู่พี่น้อง ไปซื้อของ
นี่ค่ะหนูอยากกินพิซซ่าแต่ว่าหนูสั่งไม่เป็น
เอ้า
หนูไม่เคยขอร้านพิซซ่าเสีย
มันมีรูปอยู่เสียโลดหนู
หนูจะหนูไปซื้อไอติมอันนั้น
คำว่าเอี้ยนถาดใหญ่ถาดเล็กหนูว่าไป
หนูไปซื้อไอติมมึงสั่งบ่เป็นไปกดจิ้มเอาอันนี้จ้า
โอ้ยเอ็นดูนางบ่พี่น้องอันพิซซ่านางก็บ่เคยเข้าอยากกินอยู่เพิ่นสั่งบ่เป็นว่าซั่นมึงคือพาไปซื้อ
หนูบ่เคย ค่ะ หนูก็อยู่แต่บ้านเนาะบ่ได้ไปไส
อืม
แต่ขนาด KFC มันยังสั่งบ่เป็น
มันหัวจะเคยออกข้างนอกปีนี้แล้วนี่ปีว่างเขามาวงการนี่ล่ะ
น้ำตาลตัวหาให้หนูสั่ง KFC
<laughs> เสียวรอด <laughs> โอเคไปน้องอยู่ไหนพาน้องไปซื้อดอกพิซซ่าหรือ KFC เดี๋ยวรอดูกันนะจ๊ะ เอ้าตอนนี้มายังค่ะ
เราอยู่หน้าร้าน KFC แต่ว่าเราสั่งไม่เป็น
เราสั่งไม่เป็น <laughs> พี่น้องเราเกตสั่งมาเป็นอีหลีนั่งมาได้เบาเหรียญ <laughs> ไปเข้าไปว่าไปสั่ง ไปเอาชุดสุกรวมแก๊งบอกเพิ่นไป ไปเบ้าว่าคุณหาแต่น้องเกดออกไป <laughs> พี่น้องมากล้าไปสั่ง <laughs> ไปที่บ้านไปสั่งยังมา เอาชุดสุกรวมแก๊งหนึ่งชุดค่ะ กลับบ้านค่ะ อะไรนะคะ
เอาวิ่ง วิ่งแสบหก
ได้ผสมดิ
ใช่ไหม
มันเกิด
เป็นไก่กรอบกับไก่นุ่มผสมกัน
มันจะได้ไก่กรอบไก่หนุ่ม ไก่หนุ่มหนูกินอยู่เป็นบ่ เอาผสมก็ได้ค่ะ
เอ๊ะเอาวิ่งแสบนำ
กลับบ้านค่ะ หืม
วิ่งแสบหก
วิงแซ่บ
เอาหกอัน
ใหญ่เลยไหมคะเพิ่มแค่ซองละ10 บาท
ไม่ใหญ่กิน
ไม่เป็นไรค่ะ เอาขนาดเดิม
วิงแซ่บลูกค้ารับไหมคะ รับ6 ชิ้นนะคะ
เพิ่นสร้างเป็นยูวิงแซ่บหกชิ้นพี่น้อง
ไม่อย่างนี้นะ
<laughs> ได้เงินแล้วเก็บมันปีนั่งแล้วมันไปแล้ว
หมดแล้ว
มาแล้ว <laughs> ได้อีลุงตุงนั่งคนน่ะ
หมดแล้วนะคะเรียกแล้ว
เดี๋ยวเมื่อหลังไปหาสั่งพิซซ่าป่ะนี่ เพิ่นมากินหนาอีหยังบุนี่
ข้าวไม่เอียง
ฮาวาเอียน หนูไปสั่งหนูก็ว่าฮาวาเอียนถาดใหญ่หนูว่าสิ
ก็ด่าอยู่อ่ะ
ถาดเล็กกับถาดใหญ่มันจะมีให้เลือก
ก็ด่าอยู่ว่าอีนี่ไม่กินนักหนาร้านมันจะว่าแล้วเรามาสั่งนี่ยัง
ฮาวาเอียน
โอเคค่ะ
โอเคค่ะตอนนี้ก็รอไก่ KFC วนไปนะคะ
ตอนนี้ก็อยู่โอชิเน่แล้วจ้า เอาแค่พามากินอันโอชิเน่ แบบหนาว จ้าเดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะจ้าคลิปนี้มาซื้อของไปฝากไอ้ตุ้ยจ้า เดี๋ยวเอาไปพ้อกันคลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย